สวัสดีครับ ผม Agent Spike นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Lumpini Suite Pinklao ห้อง 302 นะครับเป็นห้องอยู่ชั้น 14 นะครับ ขนาด 35 ตารางเมตร เป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ วันนี้พอเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอโซฟาเป็นโซฟา 2 ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีชั้นวางของนะครับ วางรองเท้าได้ แล้วก็จะมีคล้ายๆโต๊ะทำงานโต๊ะทานข้าว 1 ที่นั่งอยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่วางของอยู่ตรงนี้ด้วย ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีฉากกั้น มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ในห้องน้ำครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ ฝั่งขวามือ ก็จะเป็นครัว จะมีเตา2หัวพร้อมฮูดดูดอากาศ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นซิงค์แล้วก็ตู้เย็น อันนี้จะเป็นระเบียง ซึ่งสามารถออกไปตากผ้าได้ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมีเป็น ประตูกระจก แล้วก็ถัดมาจะเป็นห้องนอนครับ เป็นเตียง3ฟุต พร้อมโต๊ะทำงาน1ที่นั่ง ฝั่งตรงข้ามจะเป็นทีวี แล้วก็มีแอร์2ตัวนะครับ มีแอร์ในห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอน แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะครับ ถ้าสนใจห้องนี้ก็สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ Condothai ติดต่อคอนโดไทยได้ทาง Facebook Instagram แล้วก็ LINE นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง LINE @Condothai 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ LINE Facebook Messenger WhatsApp หรือช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อย หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อ Condothai โทรศัพท์ 0817554553 LINE @Condothai Facebook @condothai.co.th